สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวปีศาจแดงกันต่อนะครับ ลุค ชอว์ได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาไม่เคยนึกโกรธเอริก เทน ฮากที่ไม่เคยส่งเขาลงสนาม และกล่าวว่าเอริก เทน ฮากเขาพร้อมจะ drop นักเตะทุกคนหากเล่นได้แย่ ลุค ชอว์แบ็กซ้ายทัพปีศาจแดงกล่าวว่าเขาไม่เคยโกรธเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแม้แต่นิดเดียว ที่ตัดสินใจ drop เขาเป็นเวลานานเพราะตอนนั้นเขาเล่นได้แย่จริงๆ อย่างไรก็ตามในช่วงหลายนัดที่ผ่านมา มาเลเซียฟอร์มแผ่วจนทำให้เทนฮากให้โอกาสลุค ชอว์ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง และเขาสามารถเล่นได้อย่างน่าพอใจในระดับหนึ่งทำให้สามารถแย่งตำแหน่งกลับมาจากมาเลเซียได้ผมไม่จำเป็นต้องให้เอริก เทน ฮากมาพูดอะไรกับผม ผมรู้ตัวเองดีอยู่แล้ว ผมเล่นไม่ดีพอในช่วง 2 เกมแรก และผมเข้าใจดีว่าผมต้องหลุดออกจากทีมในเวลานั้น ผลการแข่งขันของทีมมันแย่มากๆ ส่วนฟอร์มผมเองก็ไม่ค่อยดี และข้อดีของเอริก เทน ฮากก็คือถ้าคุณเล่นไม่ดี คุณก็จะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี ผู้จัดการทีมคนนี้เขาทำให้ทุกคนตื่นตัวอยู่เสมอ เขาทำให้ทุกคนทำงานแบบ 100% ในทุกวัน และถ้าคุณทำอย่างนั้นไม่ได้ คุณก็จะไม่ได้ลงเล่น ถือเป็นเรื่องที่ดี แล้วทุกคนรู้ถึงเรื่องนั้นเป็นอย่างดี และสำหรับผมก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้หนักต่อไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมมีเวลาขึ้นขึ้นลงลงสำหรับผมมันไม่ใช่สิ่งที่ดีพอและไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ สิ่งสำคัญสำหรับผมคือความคงเส้นคงวา และผมก็ต้องซ้อมให้หนักและทำทุกอย่างให้เต็มที่ ลุค ชอว์นะครับได้กล่าวไว้นั่นเอง อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย